ใครที่รักเกม Animal Crossing New Horizons คงไม่มีใครไม่คุ้นเคยกับช่วงเวลาที่เกมนี้ปล่อย DLC Happy Home Paradise ซึ่งถือเป็นส่วนเสริมที่เพิ่มความสนุกและลึกซึ้งให้กับประสบการณ์ของเกม แต่หากคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ทุ่มเทเวลากว่า สอง ปีในการเล่น DLC นี้จนถึงที่สุดบางทีสิ่งที่ได้กลับมาอาจทำให้คุณรู้สึกผิดหวังไม่น้อย เกม Animal Crossing New Horizons กลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในช่วงที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า มันไม่เพียงแต่เป็นเกมจำลองชีวิตที่มอบความสนุกสนานและผ่อนคลายให้กับผู้เล่น แต่ยังกลายเป็นแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ที่ผู้คนมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันในโลกเสมือนจริงนี้ จนทำให้ยอดขายของเกมพุ่งสูงขึ้นใกล้แตะ ห้าสิบ ล้านชุดทั่วโลก สำหรับ DLC Happy Home Paradise เป็นการขยายเนื้อเรื่องที่ออกแบบมาจากภาคสปินออฟอย่าง Happy Home Designer โดยเพิ่มความลึกและรายละเอียดให้ผู้เล่นได้ออกแบบบ้านพักตากอากาศในหมู่เกาะพักร้อนสำหรับสัตว์ตัวจิ๋วมากมาย รวมทั้งการปลดล็อกไอเทมและฟังก์ชันใหม่ๆ ที่ช่วยให้การตกแต่งบ้านมีความหลากหลายมากขึ้นรวมถึงการออกแบบให้สะดวกขึ้นด้วยฟังก์ชันที่สามารถตกแต่งทั้งผนังและเสาได้ตามใจชอบ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าผู้เล่นจะสามารถสร้างบ้านพักให้สัตว์ต่างๆ ได้มากกว่า สี่ร้อย ตัว และทำงานไปตามเนื้อเรื่องที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นแต่งบ้านและปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆ แต่หลายคนก็เลือกที่จะเพิกเฉย และไม่ให้ความสนใจในรายละเอียดของ DLC นี้อย่างเต็มที่เนื่องจากมันไม่ได้บังคับ หรือมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดแค่ทำให้เสร็จตามโจทย์ที่ให้มาแล้วก็ผ่านไป หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนคือผู้เล่น Reddit ชื่อว่า Beautiful Support ห้าสิบหก ซึ่งใช้เวลา สอง ปีเต็มในการทำภารกิจใน DLC นี้จนเสร็จสิ้นโดยไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่สุดท้ายเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดกลับพบว่าไม่ได้รับรางวัลหรือผลตอบแทนอะไรที่คุ้มค่าและสถานที่ใน Hub World ซึ่งควรจะคึกคักไปด้วยสัตว์ต่างๆ กลับเงียบเหงาทำให้ผู้เล่นรู้สึกผิดหวังกับผลลัพธ์ที่ได้รับ ถึงแม้ว่าจะต้องยอมรับว่า DLC นี้ยังมีข้อดีอยู่บ้างเช่นการปลดล็อกฟีเจอร์ใหม่ๆในการตกแต่งบ้านให้ชาวเมืองบนเกาะของเรา หรือการไปเยี่ยมชมคาเฟ่และห้างสรรพสินค้าในเกาะใหม่ของ Hub World แต่ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อมองในแง่ของการลงทุนเวลาและความพยายามแล้วผู้เล่นหลายคนคาดหวังที่จะได้เห็นจุดจบของเกมที่มีความลึกซึ้งและตอบสนองมากกว่านี้ การทำให้การแต่งบ้านเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นบ้านลูกค้าหรือชาวเมืองเองก็ถือเป็นการเพิ่มความสนุกในเกม แต่จะเป็นอย่างไรถ้าผู้เล่นต้องการอะไรที่มากกว่านั้น ใครเคยมีประสบการณ์ในแบบนี้แล้วบ้าง มาลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูสิ